สวัสดีครับ วันนี้สุชาติสวนพูนเพชรเพชรเป็นล้านนะครับ กับมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยนะครับ รุ่นเก่านะครับ วันนี้เราจะมาใส่แปรงถ่านนะครับ แปรงถ่าน แปรงถ่านสตาร์ทมือ นะครับ โอเคผมก็เลย เมื่อกี้ใส่ยากเหมือนกัน งมๆซาวๆนะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นแปรงถ่าน ที่มี สายเข้าไปตรงนี้นะครับ นี่อะไรตรงนี้นะครับ อะไรชุดนี้ นี่ครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ถ่านมอเตอร์สตาร์ทชุดเล็กนะครับนี่ เป็นเวฟร้อยนะรุ่นเก่า ทีนี้วิธีการถอดนะครับต้องมีน็อตนะครับนี่ ถอด นี่มีน็อตข้างในเนี่ยนะครับ ถอดกาบออกมาก่อนนะครับกอบกาบฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ นะครับ แล้วก็ นี่น็อต น็อตตัวที่หนึ่งนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับตัวนี้ แล้วมันจะถอดตัวทุ่นมอเตอร์ออกมานะครับ ข้างในก็จะดำนะครับ มันจะถอดมาก็จะเห็นเฟืองนะครับ อยู่ในในนี้ ถ้าถอดทั้งหมดนะครับ มันก็จะหลุดมาทั้งหมดนะครับ มันจะมีชุดนั้นที่ที่เข้าไปต่อมันมีโซ่มาเกาะนะครับ มันจะมี ถ้ามองไปจะมันเห็นเฟืองนะครับ เฟืองด้านในนะ เฟืองด้านในนะครับ ทีนี้วิธีการใส่นะครับ วิธีการใส่ วิธีการใส่นะครับ ถอด นะครับ ถอดตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ ถอดน็อตนี้กับน็อตข้างบนเนี่ยนะครับ ออกมาแล้วก็จะดึงแผงชุดนี้นะครับ แล้ว ตัวนี้นะครับ ตัว ตัวฝั่งนี้นะครับ จะเป็นแท่งยาวเข้าไปข้างในนะครับ เราต้องมาถอด ถอดฝั่งนี้ก่อนนะครับ เราถึงจะออกมาได้ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เห็นไหม นี่ฮะ เห็นไหมนะครับ ถอดเกลียวตัวนี้ออกนะครับ ถอดเกลียว เกลียวตัวนี้ออกแล้วมันก็จะหลุด เนี่ยวันนี้ผมบิดเลยนะครับ ผมไม่เข้าใจ ก็เลยมาดูอีกทีนะโอ้อย่างนี้นี่ นะฮะอันนี้เนี่ยตรงนี้มันจะเป็น สายแล้วก็มี มี ถ่านถ่านออกไปนะครับ ทีนี้ผมบิด ผมบิดขาดแล้ว ก็ดึงออกมานี่เลย อันนี้วิธีการนี้ผิดนะครับ ที่ถูกต้องก็คือเราเราต้องดึงตัวนี้ก่อนนะครับ ดึงฝาตัวนี้ออกมา ถึงครอบแล้วก็ไขออก ไขน็อตนี้ออกนะครับ เป็นน็อต นี่น็อตตัวผู้ตัวเมีย นะครับ ไขออกแล้วก็ เขาก็จะดึง ฝาประกับนี้ออกมานะครับ เราก็จะดึงฝาประกับนี้ออกมาดำๆนี่ครับ ดึงออกมา แล้วเวลาใส่ตัวตัวนี้ นะครับตัวฐานเนี่ย เสียบไปให้สุดแล้วบิด นะครับ นี่ฮะตัวนี้ เสียบไปสุดแล้วก็บิดบิดไปทางขวานิดนึงนะครับเพื่อจะให้มันตรงกับรู รูข้างในนะครับนี่ตัวนี้ อันนี้พอจะเห็นภาพนะครับคร่าวๆอ่ะนี่แหละครับ ผม ก็เลย มาถ่ายให้ดูว่า วิธีการใส่ทำความสะอาดถ่านสตาร์ท นะครับแปรงถ่านมันหมดนะครับซื้อก็ไปซื้อ นี่ครับด้านในมันจะเป็นยาวๆนี่ผมสั่งใน Lazada แต่ผมไม่แน่ใจก็ผมก็เลยสั่งมาอีกทีนะครับนี่ นี่ฮะตัวนี้ยาวๆนี่นะครับเนี่ย ตัวนี้ มันจะมีตัวหนึ่งยาวผม ผมไม่รู้ผมไม่เคยใส่ผมก็เลย เพื่อถ่ายวิดีโอไว้ดีกว่า ก็เลยใส่ตัวนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้มันจะมีบ่านะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงตรงนี้มีบ่าแล้วก็ใส่ไปใน ประกับมันนะฮะข้างในเนี่ยแล้วก็บิดไปทางขวานิดนึงนะครับมันก็จะตรงกับล็อกข้างในที่เสียบทะลุไปหา เอ่อน่าจะเป็นโคน่าจะเป็นขั้วบวกนะครับ พอสายมันมานี่สีแดง สายอันหนึ่งเนี่ยฮะสายนี้มันจะมานี่ เนี่ยมันจะมาตรงนี้แล้วก็จะเข้าไปที่ ที่แบตเตอรี่นะครับ เนี่ย มาจากแบตเตอรี่ เข้าไปที่แปรงถ่านนะครับเนี่ย มาจากแบตเตอรี่แบตเตอรี่ก็หมดเหมือนกัน มาจากแบตเตอรี่แล้วก็แปรงถ่านตัวนั้นก็จะไป เป็นขั้วบวกอันนี้ก็จะเป็นขั้วลบนะฮะ ก็บิดมันก็จะผลทำงานเนี่ยฮะ ไฟลบไฟลบอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับไฟลบตรงนี้ ก็หลักการอยู่ประมาณแค่นี้นะครับนี่มอเตอร์ พัดลมไหม ลมเข้าไหม นี่ฮะมอเตอร์ ทุ่นมอเตอร์อยู่นี่ ลม นี่ฮะทุ่นมอเตอร์ นี่ครับทุ่นมอเตอร์ นี่ เห็นไหมครับ มันก็จะมี mark ตำแหน่งของเขานะครับสองน็อตสามน็อต เนี่ยรูสองอันเนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็น ตัวด้านล่างนี่ก็จะเป็น บูชใส่น้ำมันนะครับมันจะมีจาระบี อันนี้ก็มีลูกปืนหน่อยฮะเนี่ยลูกปืนเดี๋ยวเรา หยอดน้ำมันหน่อยนึง นะ เดี๋ยวถูตรงนี้หน่อยนึงนะครับ ทำความสะอาดแล้วก็ใส่เข้าไป ค่อนข้างจะใส่ยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันแคบ ใจเย็นๆนะครับ แล้ว วิธีการใส่ก็อาจจะดึงยางยืดนะครับ ผมไม่ได้เตรียมยางยืดมา ดึง ดึงใส่สปริง ครับตัวนี้ แปลงฐานตัวนี้ครับ ใส่สปริงก่อนแล้วก็ใส่มันจะมี ฝั่งที่เป็นองค์เป็น โค้งส่วนรับเนี่ยเอาออกมาข้างนอกนะครับ สายเข้าไปทางตรงนี้ ใส่เสร็จแล้ว นะครับคล้องยางยืด ต้องหายางยืดมาคล้องเดี๋ยว คล้องแล้วก็ดึงนะครับดึงไปเกาะ เกาะที่อื่นก่อนนะครับแล้วก็ตัดค่อยๆตัด เหมือนกันนะครับ ใช้ยางยืดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ ลองประกอบให้ดูนะครับ